สวัสดีค่ะ วันนี้ไพ่ที่ได้นะคะเราจะมาดูนะคะว่าตอนนี้นะคะเขาคิด และรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ก็จะมีธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะ แล้วก็มีธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็The Star นะคะ แทนราศีกุมภ์ได้นะคะ แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นราศีมังกรนะคะ The Devil นะคะ ก็สำหรับในตอนนี้นะคะเขาก็มีความรู้สึกลังเลนะคะ อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็ค้นพบว่าคุณนะคะ เป็นคนที่ ใจดีแล้วก็ ดีที่สุดสำหรับเขานะคะ คือ Queen of Cups นี่เหมือนกับเป็นน้องสาวของ The Empress เลยนะคะ เขาก็อยากจะมาให้ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้ได้รับที่เท่ากันนะคะ เห็นไหมคะ จะมีสองคนนี้เขาก็จะแบ่งเท่าๆกัน ก็คือถ้าคุณสิ่งที่คุณเคยทำสิ่งดีๆให้กับเขาค่ะ เขาก็ยังจำได้เขาอยากจะมามอบถ้วยความรักให้กับคุณเหมือนเดิมนะคะ ก็เลยอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าสองเหรียญนะคะคือการ balance ในความสัมพันธ์หรือว่ายังอยากจะวนๆเวียนๆในชีวิตนะคะเขาก็จะมามอบความมั่นคงให้กับคุณนะคะ เป็นอัศวินถือเหรียญนะคะ โดยที่มี Three of Cups ด้วยนะคะ ก็ มีความรู้สึกมากกว่าเพื่อนไม่ใช่ไม่ถึงกับแฟนนะคะ หรือไม่ก็อันนี้ก็คือ มีความรู้สึก อารมณ์ดีรื่นเริงนะคะ หรือไม่ก็คือช่วงนี้นะคะเขาก็อาจจะมีสังสรรค์กับเพื่อนบ้างนะคะ แล้วก็The Star นะคะ ก็มีอาชีพที่อยู่ เบื้องหน้านะคะ ก็อาจจะเป็นนักร้องดารา นักแสดงยูทูบเบอร์นะคะอินฟลูเอนเซอร์ได้นะคะเขาก็มีความรู้สึกลุ่มหลงนะคะ แล้วก็คิดถึงคุณมากนะคะ อย่าง The Star นะคะ ก็คือเป็นแรงบันดาลใจนะคะปรารถนาของเขาเลย แล้วเป็น The Devil ด้วยก็คือมีความรู้สึกตัดกันไม่ขาดนะคะ ยังคิดถึงลุ่มหลงนะคะ28บวกนะคะ Six of Wands นะคะ ก็จะได้รับชัยชนะนะคะ ในหน้าที่การงานนะคะ หรือว่า ในที่นี้นะคะหกไม้ก็หมายความว่าเขาจะกลับมานะคะ จะมาพิชิตใจคุณให้ชนะนะคะ จะมาชนะใจคุณให้ได้เหมือนเดิมนะคะ โดยที่ตอนนี้นะคะเขาก็มี Seven of Cups นะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างต้องทำนะคะเขาก็คิดในหัวเลยนะคะ ว่าจะทำยังไงถึงจะวนเวียนกลับมาในความสัมพันธ์หาคุณได้นะคะ โดยที่จะมาพิชิตใจคุณชนะใจคุณได้เขาก็คิดอยู่นะคะ ว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ ก็ฟุ้งเฟ้อไปเยอะแยะเลยนะคะเจ็ดถ้วยนะคะ ก็ นอกจากจะหมายถึง มีการงานหลายสิ่งหลายอย่างต้องทำนะคะ หรือว่ามีภารกิจหรือว่ามีตัวเลือกคนคุยทางเลือกเยอะอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ทีนี้เมื่อมาขยาย Six of Wands นะคะ แล้วก็ เป็น Queen of Cups นะคะ ในที่นี้นะคะก็หมายความว่าเขาคิดว่าเขาต้องหาหลาย ๆ วิธีเลยเพื่อที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วก็มาพิชิตใจคุณนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นความรู้สึกแล้วก็ความคิดของเขานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ